สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงไตรมาสที่2ของปีนะคะไตรมาสที่2ของปีเมษาถึงมิถุนายนนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้นะคะ ไตรมาส2สำหรับชาวราศี มังกรนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะหรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ในไตรมาส2นี้ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ สี่ถ้วย สามถ้วย เก้าถ้วย Strength สี่ไม้เท้า ว้าว10ถ้วย เด็กถือเหรียญ The High Priestess ว้าว The Sun ก็มานะคะ เจ็ดถ้วย ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ สี่เหรียญ เหมือนคุณกำลังเลือกบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรัก เรื่องของการงานหรือว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะมีคนหยิบยื่นเข้ามานะคะแต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะคะเหมือนคุณมีโปรเจกต์มีคนในใจอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะชาวราศีมังกรนะคะ ในสถานการณ์นะคะในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองนะคะ มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองกับเพื่อนๆของคุณกับคนรู้ใจของคุณนะคะมีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆหรือไม่ก็ คุณอาจจะจัดงานนะคะ ปาร์ตี้นะคะกับเพื่อนๆของคุณนะคะ ที่ผ่านมานะคะ Strength คุณมีปัญหาต่างๆนะคะคุณมีปัญหาไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะคุณสามารถที่จะเอาอยู่สามารถที่จะจัดการได้นะคะคุณเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อะไรที่มันยากนะคะคุณสามารถจัดการได้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาความรักของคุณมีความมั่นคงมากนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะอาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานกันก็ได้นะคะสี่ไม้เท้าบ่งบอกหมายถึงความรักนะคะที่มีความมั่นคงมากๆนำไปสู่การแต่งงานได้เลยทีเดียวนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ขออภัยนะคะ ในตำแหน่งของปัญหา เด็กถือเหรียญ การเงินของคุณกำลังที่จะดีขึ้นนะคะก่อนหน้านี้ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของคุณเริ่มที่จะดีขึ้น คุณมี บางคนบางท่านนะคะมีผู้หญิงคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณอาจจะเป็นพี่เป็นแม่เป็นหัวหน้าของคุณก็ได้นะคะคนคนนี้นะคะจิตใจดีนะคะมีเมตตานะคะเป็นคนที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมากๆผู้หญิงคนนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะมีฐานะที่ดีมากๆเช่นกันนะคะ ความคิดภายในใจของคุณ คุณอยากมีชีวิตที่ดีนะคะ อยากประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามถ้าเรื่องหัวใจนะคะคุณก็อยากมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ คุณอยากที่จะมีชีวิตที่มีความมั่นคง ประสบความสำเร็จในเรื่องของ การเงินการงานความรักนะคะมีชีวิตที่ดีคุณอยากเป็นเดอะซันบางคนบางท่านนะคะอยากที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆหรือไม่ก็อยากทำธุรกิจเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าก็ยังคิดอยู่นะคะถ้าในเรื่องของธุรกิจนะคะคุณมีโปรเจกต์ต่างๆมากมายนะคะ ไพ่อนาคตของคุณนะคะ10ถ้วย ความรักดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ที่ใครที่แต่งงานแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะ มีบุตรนะคะ มีบุตรเข้ามาเติมเต็มในครอบครัวของคุณให้สมบูรณ์นะคะ เป็นความรักที่ดีนะคะ10ถ้วย ความรัก ความสุขในครอบครัวนะคะ ความสมหวัง การได้ทำในสิ่งที่ชอบนะคะ ไพ่สรุปนะคะ7ถ้วย คุณมีความคิดต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ คุณมีโปรเจกต์เยอะแยะในหัวของคุณที่จะทำนะคะ ที่จะลงมือทำ คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากเป็นเดอะซันนะคะ คุณอยากมีชีวิตที่ดี อยากมีครอบครัวที่ดีนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณตัดสินใจที่จะลงมือทำนะคะ มีเกณฑ์ที่จะไปได้ดีนะคะ มีเดอะซันเข้ามานะคะ ยังไง ไม่ว่าโปรเจกต์หรือว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องรายอาชีพเสริมของคุณนะคะ รายได้ เรื่องงานเรื่องธุรกิจก็ตามนะคะ ถ้าใครคิดที่จะทำนะคะ คุณสามารถทำได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีเดอะซันนะคะ ยังไงแม่หมอขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนนะคะ มีความสุขความสมหวังในชีวิต มีการงานที่ดี การเงินที่ดีนะคะ มีความรักที่ดี สุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ มี ครอบครัวที่รักที่อบอุ่นนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆเรื่อง มีแต่ความโชคดีนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ